แต่ครับจะได้ก็เป็น กระติบข้าวครับ อ๋อกระติบข้าวงามๆครับร้อยยี่สิบห้าร้อยห้าห้าครับเล็กก็น้อยน้อยน้อยใหญ่เนาะ หอยมันก็งามจะครับ มาทางนี้กับหมักม่วง หนังเข้ม นี่คือภาพยนตร์โพครับ น้ำพริกจะมีครับ เดี๋ยวเราไปเบิ่งทั้งคนกันเนาะ
ชื่อแล้ว ธนาคารผมนะครับ เบิกจ่ายก่อน
ผักคะครับ ผักคะต้มหอยครับ ปูตีงมงามงมงามดีนิด ครับ มากระปูปูนาบ่
ปูนาด้วยจ้าปูพุด
อ๋อกระปูคุดเนาะ ครับ ปูนาครับ ปูนามามาทางฝั่งพุ่นได้เนาะ
มาจากฝั่งพุ่นจ้ะ
อืม คุดมีแล้วเนาะ เป็นถุงก็มีพี่น้องเลย
ปลาไปรถ
ทางพี่กับปลากระปูเพิ่น
มานั่งนี่เป็นอย่าง
หนูแบบนั่งคนเดียวเอาไปจ่ายแล้วก็แป๊บนึง
กดกระปูยายเพิ่นไล่ๆ
จากกระปูเด้อ
ปรูปรูปรู
กระปูไตงมเงียมงมเงียมอยู่เนาะ โอ้เพิ่น
ค่ะแม่ก็จะมาค่ะ
กระปูต้มหอย
กูก็ยังหาว่าจะพูด
โอ้ ผู้สาวขายหอย ขายถุงเลยได้ผู้สาว ฮะไม่ค้าขายถุงเท่าไหร่ ถุงละห้าสิบอืมห้าสิบบาทเนาะ ครับกระปูเจ้าเด็กจ้ะ
ถุงละซาว
ปูถุงละซาวอืม มามาจากบ้านใดครับ บ้านดงนี่เนาะ ครับ โอ้มีมีหอยต้มกับหอยต้มแล้วก็มีผัก ครับ อันนี้กับ อันนี้วิค่าเพิ่งกระขายคือกันครับมีหอยมีปู โอ้ช่วงนี้ปูหลายเนาะ หอยก็เยอะ พี่แต่หอยต้มครับ หอยต้มหลายๆเลย ไข่จอยก็มีไข่ ไข่มดแดงเลยเนาะ ไข่ปลายมัน เอาไม่ค่าคือสิเหงานอนบัดนี้นั่ง <laughs> แสดงว่าหากมานั่งเหงาแล้วแม่ค้านี่
ไม่ค่านางเงาแล้วบ่มี
ไม่ค่เอ อ
คนซื้อเนาะ
คนกำลังมาคนกำลังมาครับ
คนกำลังมาอยู่บ่
ครับกำลังมาครับยังเศร้าอยู่ ครับ รัก
หอยเด้อจ้าโลหอยเด้อโล
หอยครับ
บาทเด้อจ้า ปูก็โลห้าสิบบาท
หอยต้มลายครับกับหอยต้ม ปู ครับปู ที่ตะปูนาเนาะ
แช่น้ำเย็นจักหน่อย
ปูนา
เออ
ครับไม่ได้ปูหลายๆครับ มีปูกับหอยต้ม
คือถ้าลวกมันเบิด
ผักกระเดากันยังกินสดเนาะ โหมี
ครับมันโอ้มีคนมีหอย หอยขัว หอยขัวหรือหอยสะพาน ไข่มดแดงครับ ครับ ไข่ไข่มดแดง ครับสิบแสนตลอนทัวร์ครับ
ตอนทัวร์น้ำเบิ่งอยู่เด้อ
ครับ ขอบคุณครับ ครับนี่ก็ไข่มดแดงครับ ไข่มดแดงกันยามนี้ก็อยากอยากเบิดยามเลยเนาะครับเนาะ ก็เป็นผักเป็นอย่างไร ผักพงผักพริกครับ ตลาดลาวเฮาวันนี้ครับ ฝักอื้อ หรือหมักฟักทองลูกละยี่สิบยี่สิบห้าครับ โอ้ต้องมีไข่ปลาแห้ง ปลาแห้งแดดเดียว เอาไม่อย่างมันครับมัน
อันนี้เป็นใส่ปลาจ้ะ
โอ้ใส่ปลา ปลาแดดเดียวแล้ว อันนี้ยังบ่ถึกแดดแต่มันนี่เนาะ
นี่ยังบริตาก
<laughs> ยังบ่ได้ตากเลยนะครับ
ค่ะมันละห้าสิบบาทจ้า
ผู้ใดมักเปียกมักแห้งเนาะ โอ้ยมีสักกระเบือเด้เนาะ มีแต่สักกระเบือยังบ่มีแต่เรือรบเนาะเอามายันกัน โอ้เฮ็ดยังไงเนี่ย
ให้บดอ่อนๆนะ
เฮ็ดบดบอกว่ามันคือมันคือใส่ๆอย่างนี้
เออคำเก็บเมื่อวานมันอ่อนเลยสามพอดีแก
บ่อ๋อ
จานหนึ่งห้าสิบบาท
จานละห้าสิบบาท
ตลาดลาว
ครับครับเดี๋ยว
เพิ่งมาสดๆเลยนะ
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวย่างย่างก่อนย่างก่อน อ่ามาทางพี่กระหังพึ่ง
ถามเพิ่นก็เลยเพิ่นสิเอา
หังพึ่ง เอ้ากระปูพากันหนีแล้ว ไม่ค่าเพิ่นกำลังจามกระปูอยู่ครับ ไม้ไม้ละไม้เท่าไหร่ไม้ละเศร้าบ่ อ๋อแถมไม้ด้วยครับแถมไม้สองอัน ครับแล้วก็หนังเพิ่นนี่เป็นตะแซ่บขนาดเลย
หนังจานละสามสิบสอง
ครับหนังเพิ่นต้มเผาแล้วก็ต้มให้เรียบร้อยแล้วสามสิบบาท คักๆเลยครับ นี่ก็ แม่ค้าเพิ่นขายไข่ครับไข่ไข่ต้ม ไข่ไข่สดด้วยหน่อยนี้นะ สดแล้วก็มีไข่ข้าวจี่น้ำครับ ข้าวจี ข้าวจีข้าวจีโอ้ เป็นยัง ไฟดอกดอกอยู่ซังอันนี้คือเป็น
มียาคำแพง
อ๋อมันออกดอกเลยเนาะ มันเริ่มออกดอกประมาณเลยก็ยอดขอนแคน สารโอ้ผลเรามีเห็ดบดพร้อม ครับ จานทะเล
จะเจะจะจะมาขายบ่
ครับ เห็ดบดจานละห้าสิบแล้วครับช่วงนี้ออกแล้วครับอ่อนๆเลยครับ อ่อนๆครับเดี๋ยวอันย่างก่อนเด้อเดี๋ยวเดี๋ยวสิมาอุดหนุนเด้อ ครับ ครับมาดู ไข่หมดไข่หมดครับ ไข่หมดก็ยังบ่หมด ผักอีตูครับ
จานร้อยห้าสิบมันร้อยเท่าหาขาย
อ๋อครับครับ
ร้อยยี่สิบบ่ได้ ร้อยสี่สิบค่ะ ร้อยสี่สิบนะ
ปลาครับ กองบักใหญ่
จ้า
ปลาเด้อครับกองละแปดสิบบาทนะครับ กองเดียวก็เลือกกินแล้วครับในหลาย
เลือกกินนั่นแหละค่ะ
หลายๆครับ นะครับตลาด ลาวท่าพนมครับปลาคักๆครับ
ปลาเสื่อมค่ะ
ครับ ไปเลย ปลาปลากับปลา แต่นี้ก็ปลาปลา
ทำมาเลยวันนี้ปลา
ปลาเพิ่นเฮ็ด บ่ต้องไปปาดไป ไปปาดไปขูดเกล็ดมันยากครับเพิ่นเพิ่นผ่าให้เรียบร้อย พอเมื่อใส่หม้อแกงหรือปิ้งเลยก็ได้นี่เนาะ พอคาเพิ่นเฮ็ดได้คักเซาะเกล็ดเอาขี้ออก โอ้แต่เพิ่นบ่เอาไข่ออกให้ได้ครับไข่เพิ่นยังแถมอยู่ แถมไข่ครับแถมไข่ ครับ โอ้ยยังอยู่ได้กินหลายอยู่ครับ จะเป็นหอยเชอรี่ต้มนี่หลายครับมาดิ มักถั่วดิน ผักดังขม ผักอีขมครับ ไข่มดน้อยโอ้น้อยคือพ่อค้าเนาะไข่ก็เด้เนาะ <laughs> คนละเศร้าบาทโอ้ ขายเถือกอยู่ครับ ผักบวบ มักเบียบครับปลาแห้ง ครับ นั่นแซ่บบ่แซ่บครับเบิ่งไม่ค่าได้กิน กินกินให้เบิ่งเลยครับ
กินไปน้ำ
เออขายไปน้ำกินไปน้ำเลยแซ่บเลยรับประกันครับรับประกัน ครับ ข้าวโพดหวานครับ
สุกมันมดเลยเหลือแต่ดิบ
อ๋อเหลือแต่สดเนาะ
จ้าสุกมันมดเลย
เอ่อไข่ดีเนาะ แต่ต้มมาหน่อยเลยครับ
อันนั้นหมดเลย
บ่เบิ้
ต้มลายอยู่สิ
บ่ไม่กินมักซิลีดิบโซบ่ได้นี่
นี่ต้มสุก
โอ้สุกเลยเนาะครับครับ
อันน้อยเราไม่ค้ากินเองอันใหญ่
อ่าอ่าเพิ่นซิมให้เบิ่งพร้อมครับผักเพิก อันนี้ก็ยอดผักหวาน ยอดผักหวานกับเฮ็ดครับผู้ดีแกงใส่กันเลยเนาะ โอ้ยสะออดแต่บักเพชรเพิ่น บักเพชรเพิ่นงามขนาดเลย
คนงามก็มาซื้อซอยเด้อ
ครับ เป็นตาสะอ่อนครับ อ่าสมัครซิมก่อนได้เด้อครับเด้อก่อนซื้อ อ่าน ซิมเบิ่งเด้อครับ ผักพริกกับ
อันนี้สิบบาท
ไข่ครับไข่
แต่พี่ก็กระสิบบาทนี่นะ
ไข่หมด ไข่หมดก่อนห้าสิบบาทครับ ข้าวจี่ครับ
ก็หลายไปทางนั้นก็หลาย
เออแล้วมันจะข้างไปปะเนี่ย
เออ หลาย
โอ้วันนี้คนไหลครับ ครับ บรรยากาศครับ คนหลายๆแบบนี้เนาะ คนแนวกินในอยู่ในอยู่ในกินกันหลายครับปลา เย็นจ้อยๆปลากระได <laughs> ใส่น้ำแข็งมา <laughs> ครับ อ่าครับตอนนี้รถติดจังหน่อยเด้อครับเด้อนะครับเอาไปในเด้อ ไข่หมดไข่แมว มีแต่ไข่น้อยไข่ใหญ่ไข่ผู้เฒ่าก็มีได้นี่เนาะโอ้
จ้างไปก็คนกว่า
<laughs>
โอ้ยเขาโกงก้นขึ้นก็คนกว่า
พาครับตอนนี้พอดีคนไหลจังหน่อยครับตรงนี้ โอ้นไม่เท่าบนไข่ ปลา ไข่ไอ้ไข่หมดครับ ทุนกับกระปูครับ กระปูเขียดน้อยครับ เป็นบรรยากาศของคนไหลครับ
แต่เนี่ยค่ะ
เป็นคนไหลทางมันแคบทางมันแคบจังหน่อยครับ
แก่เดียว
ครับวาดเบิ่งสอดกระปูเพิ่น
กิโลละสี่สิบจ้า
หอยขม โอ้ยเพิ่งงมมาใหม่ๆได้เนาะยังเปียกๆอยู่นี่เนาะโอ้ยคน
แม่นแหละ เลือกเอาตัวมันเป็นๆเลยโลละสี่สิบนี่ล่ะ
เอาเลือก กระปูโลละสี่สิบบาทครับ ครับ พ่อค้ามันกำลังเลือกเบิ่งให้ หลายๆครับ เป็นตาสะออน
ไอเนี่ย
บัตรพริกกับบักพริกผักเพิกครับ เขียดอ้าวลงเลยเด้อพี่นะ
หาแล้วบาท
ไต่ลงเลยเด้อครับปูนะ โน่ปลา ปลาปลาตัวใหญ่แท้
มี เกี่ยวเขาแล้ว
ปลาตัวเบอร์เริ่ม
จ้าปลาน้ำโขง
ครับ เด็กก็เฮ็ดแห้งครับ เฮ็ดแห้ง เฮ็ดบดมันแห้งมันเท่าแล้วมันก็แห้งครับ แค่บ่ดีก็กินบ่ได้ครับ ยำก็เจ็บแขวปลา ไข่มดกึ่งกล้วย
เอามาติดไหม
ปลาเพิ่นตัดหัวอย่างเรียบร้อยแล้วครับพร้อมกิน เอาไปก้อยได้เลยเนาะครับเนาะ ปลาสะอ่อนหอย
ชิดพอดี
อ่าครับ ยังไปจังหน่อยครับ เบียดเบียดกันจังหน่อยครับตรงนี้ก็ พอดี
มันบ่มีไผซื้อหลาย
ทางมันแคบจังหน่อยนะครับน้ำมันเนี่ย ไปในเด้อ
ไม่แค่ยังสามารถแซ่บนะ
ข้าวโพดข้าวโพด
ค่อยนี่มีขายคำว่าวันละส่ง
โอ้ปลา
เปรียกข้าวเปรียก สิบโล สิบโล
เห็ดบดก็มีครับคุณเป็นธงเป็นธงอยู่ หอยหอย วันนี้หอยหลายครับ
ข้าวเปรียกข้าวเปรียก
จะเป็นหอยต้มหอยต้ม ตัดชิ้น แม่ค้าก็ขายหอย หอย อันนี้เป็นหอยอย่างครับ โอ้หอยเชอรี่ต้มหลายเนาะ
หลาย หลายตั้งแต่พุ่นแล้วเต็มไปเลย
อืม ย่างเข้ามาดีหอยหลายกันในช่วงนี้ อันน้ำไม้เจ้าถุงเลยนะ
ห้าบาทสามถุงหาสิบ
สามถุงห้าสิบ ถุงละห้าบาท โอ้เดี๋ยว เป็นน้ำไม้อย่างเหรอ อัน
ก็ซื้ออยู่นะจ้า
บอกอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยว ครับสามถุงห้าสิบครับ หัวเพลงครับ หน่อไม้แล้วไข่ ไข่น้อยๆ อันนี้ก็ไข่น้อยๆครับ ป๊าดก็คือน้อยแท้นะวันนี้
ไข่ปลาย
โอ้ ใหญ่แล้วก็น้อย ยังพอมีอยู่ด้วยครับไข่มดแดงหน้านี้ก็ยังบ่เบิดคักวันใดครับ แต่ว่าก็ยังเป็นไข่น้อยแล้วครับ คนทางนี้ก็
มันมีแต่กำในสอง
ครับขายผักคะขายหอยขายมด
ปกติขายกำเท่า
มดก็ขายครับ
กำละสิบอ่ะ
แม่มันก็ขายไข่มันก็ขาย
ห้าสิบ
ครับ
กำละหาก็เอานะแม่
แซ่บๆได้คู่อันเลยครับ
จะได้หลาย
อันนี้ปลาครับ
เอาแม่เจ๊
เอาเลยครับเอาเลยครับ
ปลาน้ำเลิกน้ำ
ปลาครับปลา
ปลาน้ำคลองปลาน้ำเลิก
ปลาน้ำคลองโอ้
ปลามองสัตว์มองไหล
มันบริอยู่น้ำตื้นติ
โดย
โอ้ปลาเขาเอิ้นปลาอย่างครับ
ปลาปาก
ปลาปากโอ้
ปลามะม่าง
อืมครับครับ
น้ำยีนหลายมัน
แซ่บเนาะปลาปลาปลาใน ครับมาทางวิกับไข่มดแดงหลายหลายครับ ไข่มดไข่มด
มีหายบาท อันนี้ไม่ในหากี่บาท
ครับ หน่อไม้ก็ห้าสิบบาท
ถุงละห้าสิบ
กะพริกกับไข่หมดหลายๆเนาะ ไข่มดไข่แมว ไข่มกแรงไข่มกแรง ไข่มดแดงครับ ไข่มดแดงหน่อไม้ครับ
แกงเสื้อไข่มด
นั่น หน่อไม้แล้วก็เห็ด
กองละเก้าบาท สามกอง
โอ้สามกองห้าสิบ ครับ โอ้นี่ไข่ยังไหลเดี๋ยวเด้อกันเลาะเบิ่งกัน ครับ โอ้ยกระปูก็หลายๆครับ หลายจนไตออกแล้วครับกระปูก็ได้คน ฮะโดดหนีแล้ว <laughs> กระปูโดดหนีแล้วครับคน เต็มกระตาใหญ่เลย อยู่ในถุงก็มีอีกอ่ะขึ้นครับ ฮอดมันก็เอียน
เอียนใหญ่ละ
เอียนใหญ่เอียนน้อยเนาะโอ้โหสะออนละลายแท้ๆจะคือเส้นข้าวปุ้นนี่ปะเนี่ย
พุดเอาได้นี่
<laughs> ฮะ
พุดเอา
ไปขุดเอา
แม่นบ่แม่นเอียนเลี้ยงได้พุดเอา
เอาไปขุดเนี่ยได้คือได้หลายแท้
มันมีอยู่ตามบึ้ง
อ๋อ
บ้านเพิ่นมีบึ้ง
บ่ นึกว่าใส่ไอ้กับดักเอา
พุดเอา
ครับครับ ว้าตัวเก่งเนาะ ขุด
เอาจกเอาเห็นบ่น่ะถึกเสียม
อืม โอ้เก่งเก่งเก่ง ปลาปลาไหลคุดเอาครับ ไป พวกมาตะพีกับกระปูกับเต็มกะละมังเลยคนนะ ไปฆ่าพจกให้มันหนีบเล่นวะนี่ <laughs> ครับกระปูครับกระปูแถมกล้ามนะครับกล้ามบ่ได้เอาออกเลยนะครับแถมพร้อม แถมกล้ามใหญ่ๆ
คอยนะขั้นบ่ได้ขาย
ครับ
ไข่มดแดงนะจ๊ะเด้อเก้าบาท
ไข่มดแดงห้างเพิ่งก็มีครับ นะครับ บรรยากาศตลาดไทยลาวเช้าวันนี้ครับ
ไข่มดแดงนะจ๊ะกองละเก้านะจ๊ะเด้อ
ไข่มดแดงยังไม่ซาครับไข่มดแดงยังเยอะอยู่ครับ แล้วก็มีป่านะครับ โอ้ไปค้าก็หิวข้าว กินข้าวเช้าเลยเนาะ เอาแซ่บๆ ถ้าทางนี้บัดสิเมื่อแล้วบดมันเบิดแล้วดิ โอ้ขายดีแท้ขายไปสังวันนี้
ขายเห็ดบดให้
บ่ขายเห็ดบดมือ